เข้ามาแล้วนะครับสำหรับคันตกหน้าดินของค่ายหมาป่าที่ราคาจับต้องได้คัน EUGENE ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะต่างกันแค่ตรงนี้แหละ สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียว แล้วก็จะมีตรงแต่งโคมตรงนี้นะครับ เป็นลายพรางนะ เป็นลายพรางทหาร จะมีทั้งหมด 3 สีแบบนี้ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของค่ายหมาป่านะครับ เป็นโลโก้ของค่ายหมาป่า ของแท้ต้องมีอย่างนี้นะ ตัวนี้จะเป็นคันตกหน้าดินนะครับ weight 15-30 lb weight หนักๆโหดๆเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคันเนื้อผสมนะ คันมันจะมีน้ำหนักค่อนข้างมากกว่าปกติหน่อยนึง แต่ข้อดีของคันเนื้อผสมก็คือว่า 1 มันได้ความเหนียวของไฟเบอร์ 2 มันได้แรงสปริงตัวของคันกราไฟต์เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้มารวมอยู่ในคันคันเดียวกัน รับรองว่าใช้งานได้ดีในราคาที่เบาๆนะครับ ส่วน มาดูเนื้อแบงค์นะครับ ตัวนี้ให้ดูก่อนเลยว่า เนื้อแบงค์เขาหนามาก อาจจะมีเข้ามาทั้งหมด 5 ระยะนะครับ มี 6 ฟุต 7 ฟุต 8 ฟุต 9 ฟุต แล้วก็ 10 ฟุต สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ มีทั้ง 3 สี กดที่ตะกร้าสินค้านะครับ กดที่ตะกร้าสินค้าหรือสอบถามข้อมูลก่อนสั่งซื้อก็ได้ สินค้ามีพร้อมจัดส่งครับ